สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับ สวัสดีชาวรถเกี่ยวข้าวครับ ชาวรถแมคโคร วันนี้ช่างอุ้ยครับ อยู่ที่ อำเภอน้ำพองจังหวัดเอ้ยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ อยู่บ้านสะอาดครับ แน่ มาลากรถคือเก่าครับ เลิกลากรถครับ เจ้าศักดิ์พัฒนาครับ ติดลม หน้าข้าวเหนียวครับ ไล่ละ โอ้แปดร้อยพันนี้เกี่ยวเขาแถวนี้ หน้ารุ่นครับผม มาฮอดแล้วครับ ขุดไม้ใส่โซเรียบร้อยครับผม ขุดดินห้องไม้ใส่โซเรียบร้อยพร้อมปฏิบัติการครับ อ้าวว้าวแล้วก็ลุยเลยครับ
มาพี่มา ขึ้นเลยขึ้นเลยนะ พี่ไม่ต้องเดินเร็วนะ เวลาค่อยๆไต่ตอกตอกตอกไม่ต้องแซงรถผมนะ ค่อยๆไต่เดี๋ยวไปได้น้องก็บอกถ้ามันเร็วน้องก็บอก เอาหน้าแม่ขึ้นเด้อ แกลมอยู่บดวันเลยวันนี้ไม่ตัดอ่ะ
โอ้ขึ้นแล้ว
ถ้าเราตะกุยมันจะลงแบบนี้ครับเวลาเราดึงสมมติว่าสมมติเอาไปโคดึงไง เพราะว่า เพราะว่ารุ่นรุ่นแมคโคร
เดี๋ยว ก็
หรือว่ารถเขาไม่แรง
ถ่ายรูปมาหน่อย
อ่า
เดี๋ยวดูที่ข้ามตรงไหนดีวะ
ขยับแถบนะ ขยับแถบเฉยๆ ไม่ได้ออกแรง
ได้ข้ามได้
ขั้นตอนต่อไปเราจะเดินไปทางไหนทางออก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผม อันดับแรกไปเอารถเล็กออกก่อน
เดี๋ยวเขาเขาเก็บอะไรเก็บเชือกอะไรรั้วก่อน
อ่าแล้วก็เอารถวินออกก่อน
เอารถไถออกก่อน
แล้วก็เอารถวินออกก่อนให้รถวิน
อ๋อเราไถเอาวินออกหน้าไปก่อนที่หน้าก่อน
ไม่ให้รถวินอยู่ด้านหน้า เผื่อคุณเติมไม่แรงก็ไม่ต้องดิ้นปล่อยปล่อยเลยนะครับ เดี๋ยวต้องขุดนานี่ก่อน
ต้องพุทธนาเกียรติอันนี้ก่อนเหรอ
ครับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดินทางมาสามร้อยกิโลเพื่อสิ่งนี้ครับ ทีมงานวินซิ่งสลิงทองคำจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ฝากน้ำพีน้ำนองเครื่องครับ รถเกี่ยวเขารถเมคโคร ติดลมตกสาตกคลองครับช่างอุ้ยช่วยได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด ครับ อ่าไม่ขึ้นไม่เอาตังค์ครับ ไม่จ้างไม่ว่าครับโทรปรึกษาได้ครับช่างอุ้ยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด บอขึ้นบอเงินนะพี่น้องเด้อ ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ให้โอกาสทีมงานช่างอุ้ยได้พิสูจน์ฝีมือว่า ช่างอุ้ยเฮ็ดได้บ่เอาขึ้นได้อีหลีบ่ครับ ขอบพระคุณหลายๆครับที่ให้โอกาสครับ สวัสดีครับ